โอเคค่ะทุกคนเนาะหลังจากที่ในคลิปในส่วนของเอ่อตัวของการสุ่มกาชาของ Edith ไปซึ่งเกลือนะคะ และในวันนี้ทุกคนเราได้กลับมาแล้วนะคะ ในการสุ่มกาชา Pick Up Edith นะคะ แต่ก่อนอื่นทุกคนเห็นข้างหน้าไหมคะ เอ๊ะวงสงสัยว่า เอ๊ะ ยู จี โอ นี้มันมาจากไหนนะคะ คือ ยู จี โอ จริงอันเนี้ยมันเป็นแพ็คการเติมค่ะ ซึ่งเราก็ได้ทำการเติมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะทุกคน ถามว่าตอนเติมเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะตัดไทม์ให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะทุกคน
Later.
ทุกคน ทุกคน ทุกคนเห็นเซ็ต ยู จี โอ ตรงนี้ไหม <laughs> แต่ราคาทุกคน ราคามัน หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็เอิมตอนแรกมันก็ไม่มีตังค์นะทุกคน แต่คือในใจก็คือแบบ เฮ้ย ยังไงต้องได้ แต่อีกใจหนึ่งก็คือ เอ๊ะ ฟ้าเก็บตังค์ก่อนไหม แต่วันเนี้ยมันคือวันที่เราได้เลิกซื้อ ยู จี โอ พอดี เพราะฉะนั้นรอสักครู่นะทุกคนนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเราไปซื้อแพ็คมาแป๊บเดียวค่ะ
A few moments later.
เย้ ในที่สุดเราก็ได้ซื้อแพ็คของ ยู จี โอ มาแล้วนะคะ และก็บอกได้เลยว่าคือเซตเนี้ยคือจ้องตั้งแต่ตอนงานตอนเขาประกาศในไลฟ์แล้วนะคะ แล้วถามว่าหน้าตาเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะ ต้องตั้งอ่ะทุกคนนี่น่ารักมากโอ้ my god oh my god อุ้ยน่ารักอ่ะ oh my god น่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยน่ารักมากเออตายแล้วค่ะ ก็อันนี้ก็คือเป็นเซตหนึ่งที่เราอยากได้มาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ก็โอเคแหละ อย่างน้อยเราก็อุ่นใจที่ได้มี ยู จี โอ ในไอดีเลยแล้วทุกคนหมายถึงชุดนอนนะทุกคน <laughs> โอเค มา คือวันนี้คือถือว่าเป็นการขิงแบบพิเศษแล้วกันนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในตอนสุ่ม Pick Up นะทุกคน เย้
Later.
ก็นั่นแหละค่ะ ก็คือเราก็แบบว่า อืม ก็คือเหมือนแบบว่าเราเนี่ยประมาณว่าซื้อมาเพราะว่ามันอยากได้จริงๆ เพราะว่าคือด้วยความที่ส่วนตัวตัวเองอวย ยู จี โอ อวย ยู จี โอ อยู่แล้ว แต่ว่า อ่า <laughs> ในแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ซื้อแบบนี้นะคะ อืม โอเค ก็วันนี้นะคะไหนๆเราก็ได้ซื้อแพ็ค ยู จี โอ มาแล้วนะคะ เราก็เลยได้ตั้งมานะคะ แต่ว่าในช่วงก่อนนั้นนะมีคุณน้องๆหลายคนบอกว่าช่วงนี้ ไอ ดี ติดบั๊กนะคะ ก็มีบั๊กหลายอย่างเลยไม่รู้ว่าทางเกมเขาจะมีการเอ่อชดเชยอะไรบ้างนะคะ แต่ที่รู้ว่า ยู จี โอ นี้ก็บางทีมีเสียงหายด้วย แต่ว่าของเราเนี่ยก็ปกตินะคะ ไม่ได้อะไรเนาะ โอเค มาเรามาสุ่ม Pick Up กันเลยดีกว่านะคะ เย่จะเป็นตู้ pick up ของ Edith นะคะเนาะมาเป็น Edith ธาตุดินด้วยนะคะ ที่เป็นรอบนี้นะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ Edith ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าก็ทำใจแล้วแหละว่าดวงช่วงนี้ก็คือมันไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อนนะคะเออมาค่ะเผื่อทุกคนอาจจะไม่ได้แบบว่า เอ่อ skill เนาะเดี๋ยวเราจะมาพูดอีกรอบนึงนะคะพอดีว่าเราเปิดคำแปลไว้พอดีค่ะอ่ะโอเคขออนุญาตหาแป๊บนึงนะโอเคมาค่ะ ก็อันนี้นะคะ skill Edith นะคะ ก็จะเป็นเบรกนะคะ Assault แล้วก็ Enchant Mode นะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเบรกก่อนนะคะ ตัวเบรกอันนี้เราจะอธิบายทั้ง skill แล้วก็เข้าสู่ Enchant Mode ด้วยนะคะ ถ้าเป็นแบบเบรก skill ธรรมดาเนี่ย ก็คือจะทำการโจมตีประเภทเวทมนต์รุนแรงแก่เป้าหมายเดี่ยวนะคะ แล้วก็ลด Incarnate Break ของศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn นะคะ แล้วก็ Incarnate Break ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ อันนี้คือตรงหน้าเลยนะ ส่วนทางเข้า Enchant Mode นะคะ ก็จะทำการโจมตีประเภทเวทมนต์รุนแรงนะคะ แก่เป้าหมายเดี่ยวนะคะ แล้วก็ลด Incarnate Break ของศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn เพิ่ม Critical ให้พวกพ้องทุกคนเฉพาะแถวหน้า สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็เป็นเวลาสอง turn นะคะ แล้วก็ Incarnate Break ตั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ อืม มาค่ะ ต่อมา Assault นะคะ Assault ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็น Assault ธรรมดานะคะ ก็จะทำการโจมตีประเภทเวทมนต์อย่างรุนแรงแก่แก่เป้าหมายเดี่ยวนะคะ แล้วก็ถ้าเข้าสู่ Enchant Mode เนี่ย ก็จะทำการโจมตีประเภทเวทมนต์อย่างรุนแรงนะคะ แก่เป้าหมายเดี่ยว แล้วก็เพิ่ม Critical ให้พวกพ้องทุกคน เฉพาะแถวหน้า สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นเวลาสอง turn นั่นเอง อืมถือว่าแรงนะคะ แรงมาก แล้วก็ถ้าเข้าสู่ Enchant Mode นะคะ ก็คือถ้าตัวละครเข้าสู่ Enchant Mode เนี่ย skill ได้รับการเสริมแกร่ง เอ็ม พี ที่ใช้ skill เพิ่มขึ้นเป็นเวลาสอง turn นะคะ แล้วก็เพิ่ม Critical ให้พวกพ้องทุกคนเฉพาะแถวหน้า สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นเวลาสอง turn แล้วก็เพิ่ม Recollection Field ธาตุดินบวกหนึ่งด้วยค่ะ อ่า ถือว่าอันนี้นะคะ ลืมเลื่อนขอไปค่ะ <laughs> แล้วก็ตัวของ Incarnate Skill ก็คือ Together with You นะคะ ก็จะเป็นเอ่อการการโจมตีประเภทเวทมนต์เป้าหมายเดี่ยวเพิ่ม Critical ให้พวกพ้องทุกคน เฉพาะแถวหน้า สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับสอง turn นะคะ เป็นเวลาสอง turn ค่ะ อืม โอเค อันนี้ อ่า ส่วน Special Partner ก็คือ Alice นะคะ มา แต่นี้คือมันเป็นตู้ Pick Up Edith เนาะ ก็จะ Pick Up ในส่วนของ Edith ขึ้นมานะคะ ประมาณนี้เลย ก็จะมี Edith หนึ่งปี Edith ธาตุมืด Edith ธาตุลม Edith ธาตุน้ำ อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ Edith พิษนะคะ จริงๆจะชอบเรียกอันนี้ว่า Edith พิษนะคะ แล้วก็ Edith Edith เอ่อธาตุน้ำที่ตีดีมากนะคะ แล้วก็ โอเค ส่วน rate ของ Edith นะคะ ถ้าเป็นตัวกาชาตอนเนี้ย ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า เนาะธาตุดิน แต่ที่เหลือเนี่ย Edith เนี่ย จะอัพอยู่ที่ หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด นะคะ มาค่ะ โอเค งั้นไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้จะสุ่มแค่ step เดียวพอนะคะ ก็ต้องขออภัยที่คลิปนั้นด้วยเพราะว่าอยู่ดีเราอัดคลิปปุ๊บพอของเสียงตัวเองเหมือนตัวเองป่วยขึ้นมาเลย แต่ก็ตอนเนี้ยเราร่างกายกลับมาแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มกาชากันเลย แต่เราหาตั๋วสุ่มเล่นๆก่อนงั้นเอาตั๋วนี้ก่อนนะกันนะคะ เพื่อละลายเอ่อตัวของดวงออกไปก่อนค่ะ แล้วทำไมมันนานจังเลย
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
โอเค มาค่ะ
かしこまりました。バーストエレメント。
โอ้โหลูกใหญ่จริงๆ ลูกใหญ่จริงๆ โอเค งั้นกด skip ค่ะ <laughs> นั่นแหละ ก็มา เราปล่อยความเกลือ โอ้โห อ่ะ อันดับไปอีกสิบเอ็ดรอบนะคะ ดูสิ โอ้โห
Uh.
เห็นความดวง เห็นถึงความดวง อีกรอบหนึ่งนะคะ อ่า ยังมีแวบๆ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าเกลือตู้นี้ก็โอเค เรามาไม่เกลือตู้นี้กันดีกว่านะคะ มาทุกคน เรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะคะ ใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอ็กซ์คาลิเบอร์ วันนี้ติดเฟกโกนทุกคนก็ขออภัยด้วย อ้าว หล่นไวมากเลยอ่ะ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
โอเค น้ำตาลอีกแล้ว
かしこまりました。
เกลือแน่นอนเลยตู้นี้
System call.
ดวงไม่ค่อยมีอะทุกคน
Generate Aerial Element.
มา
Burst Element。
โอ้โห ลูกเล็กมากเลย ไม่เห็นอนาคตแล้วอะ โอเค ดูเหมือนจะเกลือนะทุกคน โอ้โห โอเคค่ะ ไม่เป็นไร ถือว่า อีดิทเราไม่มีดวงกับเขานะคะ เราคนอื่นดีกว่า แล้วก็อย่างน้อยถึงไม่ได้ อีดิท แต่ว่าเราได้ ยู จี โอ มาก็ค่อนข้างคุ้มค่าแล้วนะคะสำหรับ ยู จี โอ นะคะ โอเค ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็คือคลิปนี้กลับมาร่าเริงเหมือนเดิมแล้วนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วก็คือเหมือนตัวเองเหมือนเสียงป่วยมากนะคะ แต่ก็โอเควันนี้ก็กลับมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปการสุ่มกาชาของ Sword Art Online ใหม่ในสัปดาห์หน้าเนาะคงน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าเนาะ อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แต่ก่อนที่จะไปทุกคน อ่า ลืมบอกค่ะ ไม่รู้ไอดีไหนนะ เหมือนจะได้คนหนึ่งมาที่ตอนแรกมันตีดี แต่ตอนนี้คือมันไม่นี่แล้ว นี่ไงทุกคน ได้คนนี้มาค่ะ ก็จริงๆได้คนนี้มาด้วยความแบบงงอะทุกคน ก็คือแต่ว่าถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีอยู่นะสำหรับ เอนโทเกียนะคะ แล้วคือแบบตอนที่เปเนี่ย ตอนไม่ใช่เปนะ คือตอนที่สุ่มตู้หลักอะ ก็คือไม่ได้เลย ตอนนี้เหรอได้แล้ว <laughs> ตู้ฟรีนะ โอเค งั้นเราไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย